นะคะตอนนี้นะคะคุณหมอก็นัดยูกิมานะคะ อาทิตย์นี้นะคะ ก็คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยูกิก็ได้เตรียมช่องปากนะคะ ก็คือเอ่อมันจะมีเคสที่ว่าต้องถอนฟันกับไม่ถอนนะคะ แต่ยูกิไม่ต้องถอนนั่นเองยูกิก็แค่เอ่อเคลือบหลุมร่องฟันนะคะ แล้วก็ขูดหินปูนแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ด้วยค่ะ ก็คือก็คือนัดมาอาทิตย์นี้แต่ถ้าคนที่เอ่อต้องถอนฟันนะคะหนึ่งซี่ก็คือต้องเอ่อนัดมาหนึ่งเดือนหลังจากที่ฟันมันแบบเริ่มไม่เจ็บแล้วค่อยมาติดเครื่องมือนะคะซึ่งวันนี้ยูกิก็จะมาติดเครื่องมือค่ะ แล้วก็จะมาเลือกสีด้วยนะคะยูกิทำแบบดามอนนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเทคโนโลยีใหม่ที่แบบเออดีขึ้นกว่าเหล็กธรรมดานั่นเองนะคะ แล้วเราก็สามารถใส่ยางได้เป็นสีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ ที่ทำฟัน The Arch นั่นเองนะคะ มาครั้งที่สองเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
คุณหมออธิบายแผนการรักษาตอนจัดฟันก่อนนะคะ ของน้องก็จะที่มาดัดฟันเพราะว่ารู้สึกว่าฟันเรียงไม่ตรง เนาะมีข้างหน้าที่รู้สึกดูยื่นออกมา ค่ะแล้วก็มีฟันล่างตรงนี้จะมีช่องว่างนะคะของหนูเนี่ยฟัน ล่างหายไปหนึ่งซี่ก็เลยมีช่องนิดนึงนะคะ ก็คุณหมอจะเรียงฟันใหม่ก็คือจะปิดช่องตรงนี้พอดัดเสร็จตรงนี้ก็จะไม่มีช่องว่างค่ะแล้วก็พอดัดเสร็จแล้วสองซี่นี้ที่อยู่ข้างนอกก็จะโดนกดเข้ามาก็จะยังเป็นรูปตัวยูโค้งสวยอยู่นะคะ
เวลาแปรงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยแปรงด้านบนของเครื่องมือนะครับ แบบนี้ขยับขยับปัด ขยับปัดเบาๆนะครับ แล้วก็นวดตรงบริเวณเหงือกด้านบนด้วยนะครับ ส่วนข้างล่างก็ขยับ ปัดตรงกลางให้หมุนวนแบบนี้หมุนวนบริเวณกลางของเครื่องมือครับ เนี่ยครับทำทั้งฟันบนฟันล่างนะครับ อันที่สอง ด้านบดเคี้ยวด้านในพวกนี้แปรงลิ้นอะไรเงี้ยเหมือนเดิมตามปกติเลย แต่ตอนนี้พอเรามีเครื่องมือเราจะรู้สึกว่าฟันเราหรือปากเราไม่ค่อยสะอาดหนูว่าต้องแปรงเบาๆนะครับเพราะถ้าแปรงแรงๆนะครับในช่วงเวลาที่เราใส่เครื่องมือมันจะทำให้เหงือกร่นได้ แต่ตอนยังเด็กยังไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ทราบไปก่อนก็จะเป็นข้อมูลได้ว่าให้แปรงเบาๆนะครับอันต่อไปจะเป็นแปรงซอกฟันแปรงซอกฟันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือตัวที่ให้น้องไปนะครับ ใช้ตอนไหนก็คือเมื่อกี้แปรงเสร็จแล้วคราวนี้ตรงข้างๆของเครื่องมือครับมันยังเข้าไม่ถึงเพราะมันจะมีเส้นลวดใช่ไหมคะอ่าเราก็ขัดแบบนี้ครับ ขัดบริเวณตามช่องแต่ละช่อง อ่าทำ step ที่สามนี่คือตัวนำไหมขัดฟันนะครับดึงออกมามันจะเป็นสีแบบนี้ไหมขัดฟันที่บ้านเคยใช้เนาะ อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเข็มตีง่ายคือเข็มเราสอดเข้าไปบริเวณนี้ครับชึบใช่ไหมตรงนี้มันจะมีลวดหนูว่าต้องสอดเข้าใต้ลวดนะคะ สอดเข้าใต้ลวดปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแล้วค่อยมาขัดฟันตรงตามช่องอะครับ คือมันจะขัดเลยไม่ได้เหมือนตอนที่หนูไม่มีเครื่องมือใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราสอดร้อยเข้าไปใต้ลวดแล้ว floss ตามปกติมันจะ floss ได้ง่ายขึ้นไม่งั้นมันจะติดลวดไม่เข้าใช่ไหมครับเออในกรณีที่เกิดว่าลวดนะคะมันทิ่มหรือมันยาว มันยื่นออกมาตรงนี้นะครับถ้ามันยื่นออกมาเยอะๆเข้ามาให้คุณหมอตัดให้คุณหมอคนอื่นก็ดูแลให้ได้ แต่ถ้ามันรู้สึกว่าเออตัวไอตัว bracket นะครับมันข่วนกับพุ้งแก้มหนูหรือข่วนตรงบริเวณริมฝีปากอะไรอย่างเงี้ยครับข้างที่จะมีตัวอุปกรณ์ที่ช่วย protect เราเรียกว่าขี้ผึ้งสำหรับคนจัดฟัน อันนี้นะครับ ดึงออกมาเท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับแล้วแปะใส่เครื่องมือเลยแปะแบบนี้ เห็นไหมครับแปะเลยแปะทับตรงเครื่องมือเลยตรงบริเวณที่มันรู้สึกว่ามันเสียดสีกับริมฝีปากเรานะครับ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คือยูกิก็ใส่ยางด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย นะคะ ก็คือก็เยี่ยมเลยนะคะ ก็คือเขาก็จะบอกว่าเขาก็ได้สอนการอ่าเรียกว่าอะไร เดี๋ยวยูกิแปะให้นะคะ ก็จะเป็นการเอ่อเรื่องการแปรงฟัน แล้วก็มี สามสี่ step นะคะ ที่เราต้องทำก็จะเยอะกว่าการแปรงฟันปกติ แล้วก็นานกว่าการแปรงฟันปกติด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีขี้ผึ้งที่ช่วยติดเวลาถ้าสมมติมันแบบมันโดนเหงือกแล้วมันเจ็บนะคะ ก็มีนะคะ แล้วก็อีก สามสี่ ชั่วโมงมันก็จะตึงนะคะ แล้วก็แบบนี้เลย แล้วก็ สอง เดือนก็มาพบหมอทีนึงนะคะ เดี๋ยวยูกิก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ